แม่สาวหน่อยเฮาจักบาทเนาะนี่เนาะแม่สาวหน่อยเฮาจักบาทเนาะนี่สายเลี้ยงจักบาทครับนี่
ฟังประกาศขยับรถด้วยจ้ะ
7,500เพิ่นว่าโอ
เจ้าของร้ถหมายเลขทะเบียน 81356 ยโสธร
7,500 บักน้อยๆเท่าไหร่สนะบักน้อยๆนี่ 3,000บักน้อยๆนี่
ของรถหมายเลขทะเบียน 813565 ยโสธร
3,000ตัวนี้ 75 10,500 สองตัว
ได้ยินแล้วไอ้ฝ่าไปขยับรถด้วยจ้ะ
โอ้ สองตัวหมื่นก็500เด้อพี่น้องเนาะนี่
รถมันจอดขวางทางคนอยู่
สองตัวหมื่นก็500แม่ใหญ่ผู้น้อย
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 81365 ยโสธร
ห้วยว่าเป็นแม่กับลูกกัน <laughs> บ่แม่นแม่สาวกับผู้น้อย 75 3,000 โอเคมาจากไสครับ
ได้ยินแล้วกลับไปรถด่วนๆนะจ้ะไปขยับรถด่วนเลยจ้ะ
ไรเฮาเนี่ยแล้วเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตขออนุญาตครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องออกเราออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเช้ามื้อนี้ คึกคักขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะในช่วงที่เกษตรกรกำลังเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ชาวงัวเฮากำลังเกี่ยวข้าวหลายคู่หลายคนบ่ได้นำงัวออกขายแต่ว่ามื้อนี้หลายแล้วก็แสดงว่าการเกี่ยวข้าวเริ่มจะแล้วกันหลายพื้นที่แล้วนะพี่น้องเนาะบ้านพี่น้องแล้วกันแล้วยังเนาะพี่น้องเนาะการ เกี่ยวข้าว ฤดูเกี่ยวข้าวช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้งัว drop ลงไปจักหน่อย บ่แม่นราคา drop เด้อพี่น้องเข้าตลาด drop ไปลงไปจักหน่อยแต่ว่ามื้อนี้กลับขึ้นมาคึกคักแล้วพี่น้องเสาร์นี้คึกคักเหมือนเดิมแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าราคางัวสิเป็นจังไดมาคอยชมเนาะพี่น้องเนาะมาคอยชมบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจให้พี่น้องรับชมกันว่าราคางัวมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงบรรยากาศที่งัวเข้าตลาดยังบ่เต็มร้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็หลายขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ย่างจักหน่อยเนาะพี่น้องพาพี่พาน้องย่างจักหน่อย ย่างชมบรรยากาศไปนำ หางัวให้พี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ อันนี้งัวบ้านงัวเล่หลายพี่น้องเนาะงัวบ้านงัวเล่หลาย มาเบิ่งแม่ลูกน้ำเพิ่นแม่ลูกงามน้ำเพิ่นเพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกงาม เพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรอง เปิดไว้จังไดโคมนี่ครับ
เปิด23ครับแม่ลูกลูกแม่ครับสีแดงลูกแรกครับผม
แม่ลูกลูกแม่ ลูกแรกงามๆพี่น้องแดงจึงครึ่งลูกสาวงามๆพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นงามครับโบดเต็มพิกัดเลยพี่น้องเนาะ2 3เพิ่นเปิดไว้ <laughs> ลูกแรกเด้พี่น้องเป็นงัวลูกแรกทายสูงอยู่100เกือบ150บวกลบแน่ งามน้ำดื้อน้ำพี่น้อง
ธรรมดาล่ะครับว่าหน่อยคือคนผู้ชายผู้เล็กน้อยก็ดื้อแน่ละ
<laughs> บ่ โอ้งามลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องเนาะ2 3เพิ่นเปิดไว้เอาไปใส่หญ้าอันนี้ยังขาดในเรียงนิดนึงนี่พี่น้องเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงว่าเขาเจ้าเก่าโต10ตัวดูแลบ่ได้ปานใด
ช่ วงเกี่ยวข้าวแล้วเฟื่องงามๆหญ้างามนี่เอาไปใส่นี่โอ้ยกินบ่เงยคอพี่เนาะอ้วนขึ้นมาบ่ธรรมดา2 3เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096
096
8345
8345
014
014พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดมาจาก
เมืองสวงเขาครับ
เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเนาะเมื่อเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะลูกสาวแดงจือคือเนาะพี่น้องเนาะงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ
เก่งครึ่งเลย
แดงจือคือราคาหน้าต่อรอง ที่ทายถ้ามาโคมนี่ได้ถือกว่าหมู่ อีหลี โคมนี่ถือกว่าหมู่
งามกว่าหมูเด็ดกว่าหมู
<laughs> บ่ไปเบิ่งที่ละแถวต้นๆราคามีแต่3ขึ้น
มีแต่ว่ากันเงิน
แต่ว่าแม่จะโค้งจักหน่อยท่านล่ะแม่เพิ่นจะโค้งจักหน่อยเป็นลูกแรกอยู่เนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม2 3เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเปิดไว้ให้ต่อรองอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะ ชมบรรยากาศนำเนาะพี่น้องเนาะ
ถือว่าเจ้าว่าหาเจ้าไป
ผ้ารอผ้ายางนี่พี่น้องบ่ท่านใดเปิดปานใดว่าแต่เปิดได้โคมเดียวพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยคลิปนี้ถ่ายทำยังไม่สะดวกถ่ายทำปานใดเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยยางเป็นส่วนใหญ่ในห้อยเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาทุกสายได้ผมเปิดทุกสายถ้าในห้อยเพิ่นสะดวกขอให้ในห้อยเพิ่นสะดวกก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาทุกสายเอาทุก แบบ ผมถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมกัน แม่อ่างลางเขาเปิดจังไดครับนี่
เป็นแม่เดียวครับห้องไว้14,700
14,700เป็นแม่แยกลูกมากพี่น้องเนาะสี ง่วงบานเฮาสายเท่าเพิ่นพี่น้องเนาะได้มาตัวเดียวป่ะครับ
แม่มาตัวเดียวครับ
14,700เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ14,700เปิดไว้ให้ต่อรองเป็นแม่แยกลูกสายบานๆเฮาสายเท่าๆเฮาพี่น้องเนาะตัวนี้เอาไปต่อยอดเป็นสายเนื้อได้พี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดให้มันอ้วนให้มันนี่สร้างกำไรมา ได้มาตัวเดียวเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
092
092
353
353
7096
7096พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอด14,700เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม นี่คืองัวเอาทุกสายเนาะพี่น้องไม่เบิ่งงัวใหญ่สายพุ่นพี่น้องเนาะสายเท่าอันนี้งัวบีเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะอู้อู้อู้โอ้ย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  อีหล่าอีหล่ามาชนคนอ่ะเพิ่นชนคนพี่น้องเนาะเอาตัวนี้อ่ะ อย่างต่อเป็นงัวตัวบักใหญ่นี่ของเพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะตัวใหญ่ๆนี่ ตัวใหญ่เฮาเปิดจังไดครับ34เนาะเพิ่นเปิดไว้เป็นสายเหนือ34ใหญ่เด้พี่น้องเป็นงัวใหญ่โค้งสร้างใดเลยต้นโตเลี่ยมโตพี่น้องเนาะพูดอะเนื้อหนังต้นโตมาเต็มแล้วพี่น้องเพิ่นแยกลูกมา ลูกกับประมาณลูกแรก อ่ะ34เพิ่นเปิดไว้เป็นงัวสายเหนือเพิ่นได้มาตัวเดียวบ่ลูกตัวเดียวเนาะใหญ่เด้พี่น้องบ่งัวหน่อยงัวบักใหญ่เลยถ่ายสูงอยู่155บวกลบโดยประมาณโบสเต็มพิกัดอันนี้เพิ่นได้ลูกมาเด้เนาะ ผ่านการได้ลูกมาแล้วพี่น้องเนาะเป็นงัวสายเพิ่นตีเป็นราคาเนื้อแหละพี่น้องเนาะโตบักใหญ่34เพิ่นเปิดผู้ใดอยากเอาไปต่อยอด เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตสะดวกบ่โอ้เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทร34เป็นราคางัวเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม34ตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปอีกสายหนึ่งพี่น้องเนาะ หาผู้สะดวกเนาะหายากเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้คลิปนี้กำลังเดินหา ต้องขอโทษขออภัยย่างหลายไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่างหาได้พี่น้องเนาะ เดินหาเลาะหาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่น สะดวกให้เบอร์โทรก็สิเปิดราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งราคางัว คึกคัก เนาะพี่น้องเนาะหลายอยู่เพิ่นได้ขายแล้วบ่เนาะคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขายไปแล้วตัวนี้คู่นี้จักบาทครับนี่ 30,000 กว่าเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้ 30,000 กว่าเพิ่นขายไปแล้ว จักบาทลูกตัวน้อยนี่โอ้ตัวแม่นี่ โอ้เพิ่นบ่ฮู้ราคา น่าจะหมื่นกว่าหมื่นเท่าใดครับนี่ โอ้บ่ฮู้ราคาเพิ่นบ่ฮู้ราคาเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้คือราคาวัว หมื่นกว่าบาทเอามาเบิ่งงัวหน่อยเฮาพี่น้องเนาะเป็นงัวบ้านเฮา แม่สาวหน่อยเฮาจักบาทเนาะนี่เนาะแม่สาวหน่อยเฮาจักบาทเนาะนี่สายเลี้ยงจักบาทครับนี่
ฟังประกาศขยับรถด้วยจ้ะ
7,500เพิ่นว่าโอ
เจ้าของร้ถหมายเลขทะเบียน 813565 ยโสธร
7,500 บักน้อยๆเท่าใดซั่นน่ะบักน้อยๆนี่ 3,000บักน้อยๆนี่
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 813565 ยโสธร
3,000ตัวนี้ 75 10,500 สองตัว
ถ้าได้ยินแล้วให้ฝ่าไปขยับรถด้วยจ้ะ
โอ้ สองตัวหมื่นก็500เด้อพี่น้องเนาะนี่
รถมันจอดขวางทางพนอยู่
สองตัวหมื่นก็500แม่ใหญ่ผู้น้อย
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 813565 ยโสธรถ้าได้ยินแล้วกลับไปรถด่วนๆนะจ้ะไปขยับรถด่วนเลยจ้ะ
ห้วยว่าเป็นแม่กับลูกกัน <laughs> บ่แม่นแม่สาวกับผู้น้อย 75 3,000 โอเคมาจากไสครับ ไรเฮาเนี่ยแล้วเนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตขออนุญาตครับผม
088
088
51
51
02
02
760
760บักดำๆแม่นบ่นั่น ดำๆแม่นบ่ บ่แม่นเนาะมีเท่านี้เนาะหมื่นก็500พอใหญ่คำมูล โอเคหมื่นก็500สองตัวได้งัวแม่สาว
ตัวหนึ่ง3,000ตัวหนึ่ง
75โอเคเลยขายเลย บ่ทันต่อกับรถให้แล้วพี่น้องเนาะโอเคเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม โอ้ย <laughs> งัวหน่อยงัวหน่อย เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้อง <laughs>
เกี่ยวเขา
ของเฮาจักบาทสายเนื้อบ่ของเฮา
สายเหนือครับ 14,500ครับ
จักบาท โอ้14,500เพิ่นเปิดไว้เป็นสายเนื้อเด้อพี่น้องเนาะเป็นแม่แยกลูกมาแม่โครงแยกลูกมาพี่น้องเนาะเอาไปเติมเนื้อเติมหนังสางกำไร14,500เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้จักหน่อยเอาเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับ
084
084
ฟังประกาศด้วยจ้ะ
519
519
1523
1523เป็นงัวโครง
ผู้ใดจะเป็นผู้ซื้อ
แม่แยกลูกมา14,500เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองได้จักน้อยเนาะ
งัวแม่แยกลูกด้วยจ้ะราคา
โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม
12,000 บาทที่มัดจำ100นะจ้ะให้ไปหากันที่มองขายในได้จ้ะมองขายมองที่งัวอยู่น่ะ พอค่าใดที่ซื้องัวแม่แยกลูกนะจ้ะราคา
งัวบ้านๆพี่น้องเนาะ
12,000 บาท ที่มัดจำไว้100 บาทอ่ะให้ไปติดต่อ
ของเฮาจักบาทครับนี่
จุดซื้อขายกันจุดที่งัวอยู่นะเด้อจ้ะ
ของเฮาจักบาท
4,500
ขอแบบด่วนๆ
สองตัว สองตัว
ผู้ใดที่ซื้องัวแม่แยกลูกนะจ้ะ
14,500 แม่ลูกลูกผู้ 14,500 เพิ่นเปิดไว้เป็นงัวบ้านๆไทยบ้านเราพี่น้องเป็นงัวไทยบ้าน
ราคา 12,000 บาทมัดจำไว้ 100 ให้กลับไปหมองงัวอยู่นะเด้อจ้ะฝากไปด่วนๆ
ลูกไส้นี่กำลังสิใหญ่เลยนะพี่น้อง ลูกไส้กำลังสิตันแล้ว ลูกไส้เพิ่นแม่เพิ่น แม่กับบ่ทันท้องตัว บ่แน่เด้เนาะเพราะว่างัวแนวนี้ท้องเร็วเด้พี่น้อง14กับ500โอเค2ตัว14 500ถือตัวละหน่อยๆทันตัวนี่พี่น้องตัวละไม่ถึงหมื่นเด้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตขออนุญาตครับผม
092
092
764
764
2322
2322มาจาก
โคไซ
ผู้ไซร้อยเท่าเนาะโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม14 500ลูกงามเลยน้องลูกว่าธรรมดาเอาไปต่อยอดได้เลยตัวนี้เนาะโอเคนี่แม่เพิ่นโอเคครับผมย่างต่อพี่น้องเนาะ
ฟังประกาศด้วยจ้ะเบิ้งบินเบิ้งใบเจ้าของด้วยจ้ะ
อ่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเดินในหอยเพิ่น
ผู้ใด ที่ขายง่วยห้อยตาด้วยจ้าผู้ใดที่ขายง่วยห้อยตาให้เอารถไปขึ้นให้เอาง่ว
เปิดราคาไว้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ้ยขึ้นรถ
ไปขึ้นรถด้วยจ้ะ
<laughs>
รถหมายเลขทะเบียน831297 101 ด้วยจ้ะ
พาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเนาะพี่น้องเนาะ
รถจอดอยู่ฝั่งทางเขา
เขาคือเป็นตาย่าน <laughs> คือเขาคือเป็นตาย่านนะพี่น้องเนาะ
ทางเขาสนามงัวด้วยจ้ะ
โอเค
เบิ้งบินเบิ้งใบเจ้าของผู้ใดที่ขายงัวให้ห้อยตา
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ
ผู้ใดที่ขายงัวให้ห้อยตาให้เอางัว
บ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเช้าวันเสาร์ที่
ไปขึ้นรถ หมายเลขทะเบียน 831297 101นะจ๊ะรถจอดอยู่ฝั่งทางเขาสนามงัวนะจ๊ะ
15 พฤศจิกายน 2568 มาเบิ่งงัวทอง น่าจะเป็นงัวทองเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่ ลูกงามๆ เปิดไว้จักบาทพอนี่
6,500
เบิ้งบินเบิ้งใบเจ้าของ
16,500เนาะ ทองบ่ฮึ
ผู้ใดที่ขายงัวให้ห้อยตา
เป็น อ๋อเพิ่นสูมาบ่ฮู้แต่ว่าผมว่าน่าจะทองนะพี่น้องเนาะ
ให้เอางัวไปขึ้นรถนะจ๊ะรถหมายเลขทะเบียน 831297 101รถจอดอยู่แถวทางเขาสนามงัวนะจ๊ะ
ท้ายสูงอยู่ประมาณ145บวกลบน่าจะเป็นงัวทองพี่น้องเนาะ 16,500เพิ่นเปิดไว้ สีมุมๆเป็นสีบดๆแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่16,500เป็นงัวเลี้ยง น่าจะผมอ่านเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังเพิ่นน่าจะทองเด้อพี่น้องแต่ว่าเป็นสาวอยู่เนาะเป็นงัวสาวเด้อพี่น้องเป็นงัวสาวอยู่พี่น้องเนาะอ่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตเบอร์โทรบ่มีเนาะมาจาก ไสร้อยเอ็ดเฮานี่บ่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเฮาเด้อพี่น้องเนาะ16,500อันนี้คือราคางัวผมสำรวจให้พี่น้องรับชมกันอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นราคาวัววันนี้พี่น้องเนาะน่าจะท้องพี่น้องเนาะ16,500เพิ่นเปิดไว้นี่เพิ่นกำลังมาต่อรองงัวงามทางพี่น้อง สองตัววัวงามแม่สาวหน่อยทั้งสองตัวงามเพิ่นกำลังต่อรอง
พี่บ้านซื้อบ่พอพัน
เพิ่นกำลังต่อรอง เฮาเปิดไว้จังไดลูก
อะไรครับ
งัวแม่สาว
แม่สาวตัวนี้เปิดไว้11,000บ่แม่นครับ 15,500ครับ
<laughs> 15,500ตัวนั้นเด้
อัน16,500ครับ
16,500สองตัวเป็นสองแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะเป็นสายพัฒนาตัวนี้เด่นสุดอยู่น้ำไตเพิ่นกระชับดีดีน้ำไตกระชับแข้งขาดีหน้าตาตนโตพี่น้องตัวนี้15,500ตัวนั้นสีออกกาบไรแต่ว่าเนื้อหนังตนโตเหลี่ยมโตดีตัวนี้พี่น้องโบดเต็มพิกัดเขาเอิ้นว่าโบดงัวโบดพี่น้องเนาะ16,500เบิ่งพี่น้องเนาะท้ายสูงอยู่335ทั้งสองตัวน้ำไตดีคือกันพี่น้องเนาะน้ำไตกระชับทั้งสองตัวแต่ว่าตัวนี้เป็นสีออกกาบไรสีนวลๆแต่ว่าต้นโตยาวเนื้อหนังดี16,500 15,500เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเอาไปเขาคอเขาฟาร์มเขาธรรมชาติทั้งสองตัวบ่ได้แต่งเขาทั้งสองตัวอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต
อ่า 064 ครับ
064 152
152 8542 ครับ
8542เพิ่นมาจากไสให้ลูก
สารคาม
สารคามเฮาพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้15,500แม่แดงๆ16,500เพิ่นเปิดไว้เอาเลยโอเคขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม
16 500 ครับ
อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวคึกคักพอสมควรพี่น้องเนาะวันนี้คึกคักพอสมควร หลายกว่าสัปดาห์ที่แล้วอันนี้คือสายซาโลเล่เพิ่นทางนี่พี่น้องเนาะงัวเล่ราคาสิจังไดเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ทัน เข้าไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใด จะได้สายเล่เดี๋ยวผมสิถามให้ผู้น้อยตัวนี้จักบาทเนาะเพิ่นกำลังต่อรอง ผู้เล่มาเบิ่งราคานำเพิ่นพี่น้องเนาะ ผู้เล่รอๆงามๆ งามๆพี่น้องผู้น้อยเล่นี่พี่น้องเนาะ ผมมาถึง15เลยพี่น้องผมเดาไว้ เล่น้อยเฮาจักบาทฮือ
30,000ครับสองตัวน่ะ
โอ้2ตัว30,000พี่น้องเนาะ2ตัว30,000แต่ว่าตัวนี้งามเลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่ตัวนี้งาม2ตัว30,000นี่คือราคางัวผมสำรวจให้เนาะพี่น้องเนาะเป็นซาโลเล่ ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาตัวนี้ตัวน้อยแต่ว่าตัวงามพี่น้องเนาะงามเป็นสายซาโลเล่30,000 2ตัวเพิ่นเปิดไว้นี่คือราคางัวหนาต่อรองหนาเอาไปเลี้ยงเป็นสายเนื้อสาย ตันตันตันละพี่น้องเนาะ2ตัวตันตันเพิ่นกำลังต่อรองอยู่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้พี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันพี่น้อง
พี่รถเข้ามายัง